เฮ้ย เฮ้ยสองตัวฮัลโหล ไอ้เหี้ยนี่ติดไอ้เหี้ยเนี่ย ก็เหรอ ดาวสองแล้วฮัลโหล สามดาวสามดาวสามชุบหน่อย โอ้โหเย็นห้าอะไรอะเหลือกี่ตัวเหลือตัวหนึ่งอะ เอาละหนูขอโทษ ผมต้องบอกเลยเนี่ย ตรงหินนี่หินหินอ๋อโอเคโอเค เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นข้างหน้าอยู่ มันโดนคอลตี้อย่างนั้นน่ะดูทรงแล้วน่ะ ไอ้เหี้ยโดนกูแทนไอ้สัส ของพี่ตายได้เหลือตัวนึง ไอ้เหี้ยเนี่ย นี่ ไม่ได้เหรอพี่ไม่ได้เหรอพี่ต้องต่อให้วอ มันหล่นล่างมันหล่นล่าง ตัวมาร์กอะหล่นล่าง ก็ไม่โดนเลยกระทะล้วนๆเลยอะ จะตายแล้ว ดาวดาวดาว เจอกระสุนหมดพอดีเลยว่ะ มันมีตัวรอดไปอยู่นะกี่ลูกพี่มีหกลูกอะ ข้างในเพียบเลยอ่าฮะ ต้องเปิดให้ล้มสักตัวหนึ่งอะ ไอ้เหี้ยนี่ไงกูล้มแทนเลย มันดันเลยทีเนี้ยเอ้ยมันไม่ดันว่ะมันต้องเพราะวงมันแรงปล่อยเลย มันจะเปิดให้ล้มให้หน่อยล้มแทนเลยบ้าเฮ้ย ไม่ต้องถามเราอะ จะออกขวาหรือดักยิงก่อนนะ เฮ้ยสัตว์ยังจะมาแง้บๆอีกนะ บ้า บ้าบ้าลูก เปิดไอ้วอลแล้ว หวานเจี๊ยบดิตัวเนี้ย หวานเจี๊ยบ ไม่หวานนะ อือฮึ